นักเรียนเปิดหน้า 38 ค่ะ เปิดหน้า 38 ทุกคนเลย เอาสมุดขึ้นมาด้วยนะ สมุดเล่มสีเหลือง ครั้งที่แล้วใช่ไหมครูเกดได้สอนนะคะ เรื่องนี้ไป ไวยากรณ์นะ ไวยากรณ์ครั้งนี้จะเป็นคำว่าชี่ที่แปลว่าไป ทีนี้ครั้งที่แล้วพอสมมติครูเกดถามนะ นักเรียนก็มาดูหน้า 37 ได้เลยว่าครูเกดสอนสถานที่มีสถานที่คำว่าอะไรไปบ้าง อย่างเช่นหน้า 37 นะ เอาดู คำว่าสวนสนุกอ่านว่าอะไรนะคะ อ่านพร้อมกันสิหน้า 37 เลออะไรเลอโหย
โยเลอหยวน
โหยเลอหยวน แปลว่าสวนสนุก ต่อมาคำที่สองค่ะ อ่านว่า
กงหยวน
กงหยวน แปลว่าสวนสาธารณะ เห็นไหมคล้องจองเลยกงหยวนสวนสาธารณะ ต่อมาสวนสัตว์ค่ะ ต้องอะไร
ต้องอยู่
ต้องอู้หยวนพูดดังๆสิ
ต้องอู้หยวน
ต่อมาค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์อ่านว่าโจอะไร โจโม ต่อมาคำว่าเพื่อนค่ะ อ่านว่าเผิงโหยวดังๆสิ เผิงโหยวถ้าสมมติบอกว่าเนี่ยเพื่อนของฉัน我的朋友เห็นปะ我的朋友เพื่อนของฉันนะ ต่อมาค่ะคำว่าปิดเทอมอ่านว่าฟาง ฟางเจีย ฟางเจียแปลว่าปิดเทอมต่อมาค่ะปักกิ่งอ่านว่าอะไรทอน ฮะ เป่ยจิง เป่ยจิงแปลว่าปักกิ่ง และคำสุดท้ายคำว่ากรุงเทพมหานครอ่านว่า ม่านกู่ ม่านกู่ครั้งที่แล้วนะเราเรียนเรื่องสถานที่พวกนี้ไป ทีนี้เรามาดูคำว่า ประธาน ประธานของประโยคมีคำว่าอะไรบ้างคะประธาน ในภาษาจีน วอ นี ป้าป่า ใช่ไหมมีทาด้วยทาแปลว่าเขาป้าป่ามาม่าแล้วก็ เราชื่อใช่มีประธานของประโยคทั้งหมดนะคะ ประมาณ5คำ6คำต่อมาตามด้วยคำว่าชี่นักเรียนคะคำนี้มันอ่านจะไม่อ่านคำว่าชวีนะคะ เราจะพูดคำว่าชี่ ฮะ เราจะพูดคำว่าชี่แต่ทำปากจู่ก่อน ลองดูนะชี่แต่ทำปากจู่1 2 3ชี่ อีกครั้งหนึ่งสิ ชี่ โอเคเราจะทำปากจู่ด้วย ตามด้วยสถานที่ที่เราได้เรียนหน้า 37 ไปนะคะ ทั้งหมดเลย สมมติครูเกดพูดว่า我去曼谷จะแปลว่าอะไรเอ่ย
ฉันไป
ฉันไปกรุงเทพ我去公园ไปสวนสาธารณะ我去动物园แบบนี้นะคะ ก็คือเราเอาประธานของประโยคเป็นวอเมื่อกี้ตามด้วยคำว่าไปและสถานที่ใช่ไหมน่ะดังนั้นตรงนี้ไหนดูหน้านี้ซิมีสถานที่กี่คำมีสถานที่กี่สถานที่ ที่เราไปได้ มีอะไรบ้าง มีสวนสนุก สวนสาธารณะ สวนสัตว์ มีอะไรอีก ปักกิ่งใช่ไหมปักกิ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศจีน และคำสุดท้ายก็คือกรุงเทพมหานครอ่ะทีนี้ครูเกตก็เลยได้สั่งการบ้านไปใช่ไหมคะ5ข้อ5ข้อ ไหนยกตัวอย่างสิเอาใครทำเสร็จแล้ว ยกมือสิ ไหนลองยกตัวอย่างมาประโยคนึงใบบอน ยืนขึ้นค่ะ
อะไรนะ
ยกตัวอย่างแล้วลองฟังนะว่า พูดได้เปล่า ยกตัวอย่างสิสิ่งที่เราได้เขียนไป
我去动物园。
อะไรนะ
我去动物园。
我去动物园นะตบมือให้ใบหม่อนเลยค่ะตบมือให้ใบหม่อน ใบหม่อนไปไหน动物园ไปไหนใบหม่อนไปไหน สวนสัตว์โอเคไป หาทอสไม่ใช่พูดผิดนะคะพูดเล่น
นี่ยังไม่หา
ต่อมามีใคร จะยกตัวอย่างไหมสักหนึ่งไหนมิ้นไปไหนมา我去公园ฉันไปสวนสาธารณะโอเคตบมือให้มิ้นด้วยค่ะโอเค
สวนสาธารณะ
ใครเอาไหมใครเอาอีกไหม อันนี้จะมีนักเรียนคะเรื่องนี้นะคะจะมีออกสอบปลายภาคด้วยนะก็ อ้าวแล้วมันครูเกตว่ามันไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหมก็แค่ถามว่าก็แค่บอกเฉยๆว่าไปไหนง่ายมากตามโครงสร้างนี้อ่ะ ทีนี้ นักเรียนดูนะ เดี๋ยวให้นี่เลยมาเริ่ม ต่อมานักเรียนมาดูหน้า38นะคะครั้งที่แล้วครูเกตให้จด A B ไปแล้วใช่ไหมเอ่ย จด A กับ B แล้วมีใครยังไม่จดไหมจ๊ะ มีใครอ๋อเพราะว่าไม่มาใช่ไหม โอเค รักแอบไปไหนมาเนี่ยไปเที่ยวแน่ๆเลย ก็ข้อ A กับ B ใช่ไหมเป็นการถามว่าหนีชี่หน่าไหนลองพูดสิคะ ต้องออกเสียงจริตเป็นจีนๆนิดนึง หนีชี่หน่า ต้องแบบมีเสียงแบบ เอาไหนลองสิทอสหนีชี่หน่า ได้เอา ก็แน่ต้องออกเป็นจริตแบบว่าเหมือนเราเป็นคนจีนนะคะ นะอ่ะหนีชี่หน่าเป็นการถามว่าคุณเนี่ยจะไปไหนใช่ไหมหรือคุณไปไหนมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ดินแดง ค่ะเขาไม่
สมมติเมื่อวาน มีใครไปกรุงเทพมาไหมมีใครไปเที่ยวกรุงเทพมาไหมคะ ไปเหรอไหนพูดว่าไง ลองพูดเอาเมื่อวานเราไปกรุงเทพมาก็พูดว่าอะไรวอชื่ออะไรกรุงเทพดูกรุงเทพ ม่านอะไร ใช่ไปกรุงเทพมาก็บอกชื่อม่านกู่อย่างนี้ สมมติถามว่าเราชื่อชื่อน่ะจะแปลว่าอะไร ข้อ A เราชื่อชื่อน่ะครูเนี่ยไปไหนครูจะไปไหนได้เหมือนกันได้เหมือนกันเลยไปเที่ยวอะไรอ่ะเดี๋ยวนักเรียนนะคะครูเกศสั่งการบ้านหน้า 80 นิดนึงนะคะนักเรียน สั่งการบ้านหน้า 80 ค่ะเปิดหน้า 80 เลยทำการบ้านเร็ว หน้า 80 ทำแล้วใช่ไหม หน้าแล้วหน้า 81 ล่ะ
ไม่ถึงแค่มิ้นกับชมพู่ที่ทำแล้ว
อ๋อ โอเคคนทำก่อนล่วงหน้าโอเคเก่งมากต่อมานะคะอ่ะใครที่ยังไม่ทำยกมือใครยังไม่ทำหลายคนเลยงั้นวันนี้นะคะครูเกศสั่งหน้า 80 ค่ะทำหน้า 80 อย่างแรกเลยนักเรียนต้องไปดูใช่ไหมว่าในกรอบสีส้มๆชมพูเนี่ยมันแปลว่าอะไรก็ไปดูหน้าอะไรเอ่ย หน้า 37 ได้เลยนะคะทำเลยค่ะ